ของพ่อยอดบ่นี่ ปาด พ่อยอดจะขายเด้อ
ผมขายแล้ว
เว้ยโอ้ยขายไปเท่าไหร่
ขายอัน9,000
โอ้ยพี่น้อง พ่อยอดขายไปและเสียดายควายเขางาม ได้อยู่ดอก30 ปีเพิ่นว่านี่30 ปีได้อยู่เพิ่นว่าขายไป9,000พี่น้องโอ้ยเขาควายงามครับพี่น้องเนาะนี่ให้เบิ่งควายเขางามสวัสดีครับพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลมาแล้วพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องออกเลาะออกชมออกสำรวจราคาควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเช้าวันนี้ดูคึกคักพี่น้องเนาะตลาดแน่นควายคนซื้อหลายควายก็หลายพี่น้องเนาะคนได้ซื้อได้ขายกันดีคนมาซื้อมาขายหลายพี่น้องเนาะราคาควายสิเป็นอย่างไรคอยติดตามชมบ้านสว่างชาแนลสิออกเปิดราคาพี่น้องรับชมกันเนาะพี่น้องเนาะปามาเปิดราคาควายงาม ผู้น้อยงามรอๆของเพิ่นอ้าว ห้อยโยดเปิดเจ้าบาทของเฮา 18,000 บักผู้ห้อยควายแม่บ่นี่ห้อยควายแม่ตัวนี้โอ้แม่สาวหน่อยได้18,000พี่น้องเนาะแม่สาวหน่อยงามๆพี่น้องเนาะอุ้ยแม่สาวอีหลีพี่น้องเนาะสูงอยู่133บวกลบเลยเป็นแม่สาวหน่อย18เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองพี่น้องของเสียโยดเพิ่นเดี๋ยว นี่คือควายเลี้ยงเอาสายเลี้ยงได้เลยพี่น้องเนาะ นี่มาคูนี่พี่น้องเนาะของ ห้อยเขาเปิดจังไดบาทนี่ห้อยซ่า ตัวนี้17,000ตัวนั้นเท่าไหร่11,000 17,000กับ11,000พี่น้องตัวนี้11,000นี่พี่น้องตัวนี้ผู้น้อยเฮา11,000เอาไปสั่งกับไรพี่น้องเนาะเบิ่งถ่ายยังบ่ทันเต็มมาได้แต่ว่าตัวนั้นงาม17,000นั่นงาม โอ้ตัวนี้งามเนาะ ตัวนี้งามถือใส่กันกับคู่นั้นได้เลยงามสวยดี17แต่ตัวนั้น20,000 20,000อย่างก็คือ24เนาะ ตัวนั้น24แม่นบ่เสียยศ24กับ17,000พี่น้องเนาะ2ตัวเนาะอันนี้คือราคาควายมือนี่พี่น้องเนาะเปิดชิปกับควายงามควายรอของหอยซ่าหอยโยดเพิ่นจาก ดอนเพิงสีเมืองใหม่พี่น้องเนาะ หอยเวียดกำลังต่อรอง กำลังต่อรองเอา กำลังได้ขายแล้ว เบิ่งเพิ่นกำลังต่อรองกัน <laughs> ให้เท่าไหร่เพิ่นให้เท่าไหร่ เท่าไหร่ <laughs> ตัวนี้เท่าไหร่วะนี่ตัวนี้ ตัวนี้
เต็มแล้วเต็มแล้ว เต็มแล้ว
<laughs> ตัวสุดท้ายของเพิ่นว่าอ่ะมาสิขายให้หอยซ่าขออนุญาตเบอร์โทรอีกตัวหนึ่ง094 352 7230พี่น้องตัวนี้10 18เนาะ18เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม ตัวนี้ควายหน่อยเพิ่นพี่น้องเนาะควายหน่อยควายบ่ผู้
เอาเนาะ ตัวสวยๆงาม
เท่าไหร่ล่ะ โอ้6,000 เพิ่นได้ค่อยหน่อยอ่ะนี่6,000เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะ ขายไปแล้ว6,000เพิ่นว่าพี่น้องเนาะ ตัวนี้ผู้น้อย6,000
โอ้ยจักบีดยังนะเว้ย ขายมึงซะเนาะ14,500นี่ บีดบ่เดียวนี่
เห็นหมู่ไปเรื่อยๆมันก็เลยอยากไปเฮาเปิดไปจังใดก่อน
แล้วละ14,000
เปิดเท่าใดก่อนเฮา
14,000ครับ
14,000เพิ่นเปิดไว้หมื่นแม่สาวตัวนี้ โอ้ยแม่สาวตัวนี้พี่น้องเนาะแม่สาว14,000เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองพี่น้องเนาะ14,000เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรอง อาโน
ขายมันแล้ว14,000นี่
อาโนอาโนเพิ่นว่าอาโนอ้าว ว่าแตะต้นสุดท้ายอยู่เรื่อย
ขายมันแล้วนี่มันจะหายมันนี่
แม่สาวเด้อพี่น้องเนาะ14อ่ะ อาโน6
7,000
16 <laughs> ขายไปแล้วพี่น้องของหอยซ่าได้ขายกันดีครับ16 พ่อได้ขายพ่อได้กำไรตัวนี้14เดี๋ยวอาโน่ก็มา <laughs> อาโน่ก็มาตัวนั้นได้16ตัวนี้14สิได้ขายเท่าไหร่เนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไปก่อนเนี่ย
080ครับ
080
7288
7288
533
533ตัวพี่น้องควายแม่หน่อยสาวหน่อยงามๆ14เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองต่อรองเอาเนาะขอบคุณหลายๆหมานครับผม เอิ้นเรามาเอาอีกไหม <laughs> ตัวนี้พอเขียวเอิ้นอาโน่มาเอาอีกตัวนี้ <laughs> บ่เอาอ่ะเอาแล้ว <laughs> โอ้ข้าวเดียวสองตัวเอ้าหมานคักหมานคัก <laughs> ข้าวเดียวสองตัวอ่ะหมานหมานหมาน โอ้ ผู้ใด นี่ว่าอบตบ่นี่อบตบ่นี่โอ้ยดีใจด้วยดีใจด้วยอบต
บ่ได้ไล่มันหนีบ่กูคน
<laughs> สุดยอดสุดยอดอบตเฮา สมัยแรกบ่โอ้สมัยแรก ถ้าได้เป็นแล้วต่อโรดรับรองว่าต่อ แต่ว่านายกก็น่าสนอยู่ได้ <laughs> หลายเพิ่นก็สะสมไปนี่ล่ะมือละเล็กมือละน้อยนี่ล่ะเนาะเสียซ่าเนาะ พ่อเขียวก็ไปสนับสนุนในเต้ล่ะโอเค เบิ่งบรรยากาศนะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศไปนำ เบิ่งราคาควายเป็นควายตัวนี้บ่ได้ขายพี่น้องเขางามบ่ได้ขายพี่น้องเนาะ อ่ะ นี่คือบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเห็นสายเผือกตัวนึงพี่น้องเนาะ มาเจอควายเขาอีกแล้วพี่น้องเนาะควายเขาตัวนี้พี่น้องเนาะ เขาควาย ควายเขา นะ โอ้ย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 ไปไปไปโอ้ยจะไปพี่ป่ะไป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 โอ้งัวพาควาย <laughs> ไปแล้วโอ้ยโอ้ยระวัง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  โอ้ยเอ้ยย่านมันตามมือของย่านมันตามมือของที่ละนั่น เออ
ของก็ลมบุ้มเด้อ
เออเป็นตาย่านมันตัวใหญ่ เออ แต่ ของพ่อยอดบ่นี่ ปาด พ่อยอดจะขายเด้อ
ผมขายแล้ว
เว้ยโอ้ยขายไปเท่าไหร่
ขายอัน 9,000
โอ้ยพี่น้อง พ่อยอดขายไปและเสียดายควายเขางาม ได้อยู่ดอก30 ปีเพิ่นว่านี่30 ปีได้อยู่เพิ่นว่าขายไป9,000พี่น้องโอ้ยเขาควายงามครับพี่น้องเนาะนี่ให้เบิ่งควายเขางามเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะ มื้อนี้บ่เห็นพ่อบุญพี่น้องจักไปไสพ่อบุญว่าสิย่างหาพ่อบุญบ่เห็นแล้วเนาะพ่อบุญบ่เห็นแล้วจักไปไส อ่ะ <laughs> อันนี้เขาเสียวินิต ของเสียวินิตได้มาเหลืออยู่คือเก่า เหลือหลายขึ้นกว่าเก่า
เหลือหลายขึ้นกว่าเก่า
หลายขึ้นกว่าเก่าใส่นั่นแม่นั่นลูกตัวไหน ลูกตัวนี้บ่หรือลูกตัวใหญ่
มันมาคอกนี่
โอ้คอกนี่มา
คุณลูกน้อยมัน
โอ้ลูกน้อยอยู่พุ่นเอาขึ้นไปอยู่พุ่น
มามันได้เห็นเด็กข้อมา
โอ้กำลังของข้อมา
มันไปมันที่ไปอยู่แบบนี้
โอ้ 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 อ่ะให้มันเลาะให้มันเลาะเลาะตัวสนาม อ่ะ นี่คือควายมาจากบ้านล่องน้ำคุณตะการพืชผลบุราชธานี อ่ะ จูงไปจูงมาได้หลายกว่าเขาเพิ่นว่า <laughs> เปิดไว้จังไหนล่ะแม่ลูกตัวนี้
แม่ลูกมันเปิดไว้17,000
17,000กับตัวนั้นเด้พี่น้องจูงไปนั่นกับตัวจูงไปนั่น17,000นั่นกับตัวหน่อยเด้พี่น้อง
เพิ่นจูงไปให้เขา
บาทนี้แม่ใหญ่เท่าไหร่
แม่ใหญ่23,000
23,000พี่น้องแม่ใหญ่กับลูกใหญ่นั่นบ่ หรืออยู่ลูกใหญ่ต่างหาก
ลูกใหญ่ต่างหาก
เท่าไหร่ลูกใหญ่นี่
ลูกใหญ่4,000
4,000
14,000
14,000ได้อพี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนั้น14,000นั่นตัวนั้นได้อพี่น้องนะ14,000มันไปเอื้อยกับน้องมันไปหากัน
แม่น
เอื้อยกับน้องไปหากันขายไปเท่าไหร่ตัวน้อยนั่น
ตัวน้อยเพิ่นให้ 1,500
โอ้ ให้1,500ว่าสั่นเพิ่นจูงไปขึ้นรถตัวนั้นได้อพี่น้องเนาะ
ไปเอาน้ำเพิ่น 1,800
โอ้ เนี่ยไปเอาขึ้นรถมีแต่ควายน้อยอยู่รถหันพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันห้อยแสนคือข้าตกเดี๋ยวนี้อย่าเฮ็ดจังซั่น <laughs> เฮ็ดขึงขังขึ้นกว่าเก่าเนี่ยโอ้ย <laughs> ควายหยังก่อ <laughs> โอ้ก็ดีอะตัวไทยชาวบ้านเขาเห็นไป เอาไปขึ้นรถบ่นี่ เพิ่นไปแล้วห้อยแสนหมานแล้วพี่น้องเนาะไปเบิ่งควายหน่อยพี่น้องผมสิพาไปเบิ่งควายหน่อย ตัวนี้1,500ว่าซั่นเพิ่นว่า1,500เพิ่นจูงไปให้1,500ปลาลูกคอก มาเบิ่งปลาลูกคอกเพิ่นกำลังเอาไปขึ้นรถ อุ้มเอาก็ได้ตัวนี่ อุ้มไปอุ้มไปอุ้มไป อ้าว15เด้พี่น้องตัวนี้ 15,000 โอ้บ่แม่น 1,500 แม่นอยู่บ่แม่น 1,500 บ่ โอ้ 1,700 1,700 เบิ่งพี่น้องบุ้ยควายหน่อยเพิ่นเอาไป อันนี้คือแม่แยกไปเวียดนามเบิดพี่น้องแม่ไปเวียดนามเบิดพี่น้องเนาะอ้าวระวังระวังเอาอีกเอาอีกไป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 เพิ่นเอาไปรถ10 กว่าตัว อ่ะ โอ้ยเกือบ10 ตัว เกือบ10 ตัวพี่น้อง ตัวละ 2,000 ตัวละ 2,000 เลือกเอาเลยเพิ่นว่าตัวละ 2,000 เลือกเอาเลย เบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้าน เชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรอันนี้ของเสียตีเพิ่นตัว 7,500 เมียสาวหน่อย2 ตัว 7,500เด้พี่น้อง2 ตัวเด้พี่น้อง2 ตัว 7,500อ่ะอุ้ย ก็โดดดีแท้ ยังไปทางพี่น้องโซนสุดท้ายพี่น้องเนาะ โซนสุดท้ายโอ้เพิ่นได้มาชุดนี้ มาขออนุญาตเพิ่น ขออนุญาตครับเป็นชุดบ่นี่
แม่นครับ
ชุด3 ตัว
แม่ลูก
อุ้ยเบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องเขาเอิ้นว่าเขาจังไรนี่
เขาอุ้มบาท
เขาอุ้มบาทพี่น้องเขาอุ้มบาทแม่แต่ว่าชุดนี้ ตัวนี้ตู้คือแม่เนาะ
ตัวนี้ผู้ตัวนี้แม่ครับตัวแม่
โอ้ผู้แม่ตัวเอื่อยแม่เพิ่นว่าพี่น้องตัวนี้ตัวนั้น รวมแล้วเป็นเท่าไหร่
25,000ครับ
2 ตัว3 ตัว 25,000แม่นบ่
แม่นครับ
ปาดราคานี่พี่น้อง3 ตัว 25,000 ชุดนี้ว่าธรรมดาพี่น้องน่าเลี้ยงตัวนั้นตัวแม่ได้พี่น้อง
ตัวแม่ครับ
ตัวนี้ตัวผู้ได้พี่น้องเนาะ โอเคเลย 25,000 อ่ะขออนุญาตเบอร์โทร
061
061
532
532
5144ครับ
5144พี่น้องเบิ่งคักๆ253 ตัวดิพี่น้องนี่ถูนี่แม่นั่นแม่ใหญ่พี่น้องเนาะอุ้ย3 ตัวดิพี่น้อง 25,000 นี่คือ3 ตัวดิพี่น้องเป็นตาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดพี่น้องเนาะควาย ตู้ตาแม่นอกนั้นบ่ตู้เลยพี่น้องเนาะอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผมชุดนี้น่าต่อรองมากน่าเอาไปเลี้ยงพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจฝากโทรมาเด้อพี่น้องเนาะอันนี้คือราคาควายมื้อนี้เนาะ โอ้สายเผือกเพิ่นป้านมีแต่เผือกกับเผือก เผือกเพิ่นสมาหลายแท้ เพิ่นสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตถ่ายทำสะดวกบ่เนาะครับผมไล่อะไรจังไดครับผม
ไล่ คู่นี่ว่า50,000
โอ้คู่นี้50,000ผูเบิดเนาะผูทั้งสองอีหลาใจเย็น50,000สายเผือกพี่น้องเนาะ2 ตัวสายเผือก2 ตัวเขาใหญ่พร้อมหุ่นดีพร้อมสูง100เกือบ135บวกลบเลยตัวนี้130บวกลบโดยประมาณผมประมาณเอาพี่น้อง อู้ราคาหนาต่อรองพี่น้องเนาะหน้าต่อรองมากเขาแก้วเล็บแก้วงามๆต่อรองได้เนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้เนี่ย
092
092
605 3584
605 3584
ครับผม
โอเค ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรอง เพิ่นเปิดเป็นคู่นี่
50,000
50,000ซื่อๆพี่น้องบื้ยน่าสนใจโดยเฉพาะตัวนี้ใหญ่แล้วพี่น้องเนาะใหญ่แล้วเขาดี เอาเป็นพ่อพันธุ์สายเผือกได้เลยตัวนี้ แข้งขาใหญ่บักพร้าวใหญ่เขาใหญ่พี่น้องเนาะหน้าตากระบาลได้เลยพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆหมานครับผม50,000ได้จุดนี้พี่น้องเนาะอ่ะเอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องออกสำรวจราคาควายให้พี่น้องรับชมกัน ขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ